ก็ให้เจ้าว่าหันบ่มีทุกข์ยากสุดจะสุดเจ้า มอบให้เจ้า
อืม
เขาได้มักนะฮักกันแล้วมันสุดเจ้าเด้อจะบอกจะสอนเอาข่อยให้บ่มีข่อยทุกข์ข่อยยากมันบอกนะ
อืมมันบอกไว้เนาะ
อันนั้นดองโทร ฮัลโหลสบายดี
เออ
จังไหนเด็กหน่อยโตหัน เด็กน้อยโตหันเป็นจังได มันมักกันอยู่บ่วะแล้วจะได้เออมันว่าก็มักนั่นแหละ แม่สิว่าจังไดมันว่ามันก็เว้าม่วนม่วนได้แม่เฒ่ามาหั่น
เออ
อืมข่อยว่าแล้วนะ ข่อยบ่มีข่อยว่าจะเว้าดีๆติเอ้ย อันนั้นแกดองช่องสันเอ้ยเจ้าบ่ติลูกเต้าเฮามาฮักกัน
อืม
แม่นแต่ว่า
เอาผู้เป็นผู้ใหญ่เนาะ
คือแม่เนี่ยเจ้าก็เห็นแล้วแม่เนี่ยคนทุกข์คนยากบ่มีไปเก็บกาแฟก็เห็นเจ้าเห็นแล้วลูกเอ้ย บัดนี้ลูกเคยเจ้านั่นน่ะนั่นนี่เจ้าก็เว้าติ
ไปแต่ซ้ายบ่
ตัวน้อยตัวน้อย
ข้างนอกข้างนอก
เพิ่นทะน้อยลูกชาย เออบัดนี้เว้าดีแล้วบัดนี้อือ อันนั้นเข้ามาก็ฮักกันได้ที่ไหนดอกลูกเอ้ย อันก็ยากและสุดเขา
อืม
ทางนี้ก็บ่ติอิหยังดอกอ่ะให้แต่มักแล้วเด้ บ่ติดอก อันนี้ข่อยก็มาเพิ่งน้องพงนึงข่อยคือกันอยู่นี่นี่อืม อันข่อยก็เห็นดี
เออดี
คันเพิ่นมักเพิ่นฮักกัน ไกเพิ่นเอาลูกเอ้ยแต่ข่อยเห็นบ่มีอีสังแหละ
เขาบอกว่าเป็น
อืม
เออเขาว่าบ่ติเรื่องมีบ่มีเขาว่า
มือบ่ถูกเนาะเขาบ่ชี้
เห็นแล้ว สิบ่มีจักเล็กจักน้อยบ่เขาว่า
อืม
ยอมอย่ายอม ก็น้องน้อง น้องเลี้ยงนุ่งบ่เลี้ยงข่อยนี่ข่อยตายแย่โลดเขาก็กินน้ำเขาเกลือกินน้ำเขาแป้งนัวกินน้ำเขาเพิ่นว่า
อืม
ความเพิ่นเว้าหั่น ข่อยบ่ให้ดูถูกตัวเองหลายปานนั้นหั้นนะ
อ่า
อย่าให้เอาไว้เด้หน่อยหนึ่งแล้วก็เล่าละเอียดเพิ่นจะบ่เห็นจะตอกนะเอีย
เออ
ดูสิถอยหน้าถอยหลังเจ้าเขาสิตายจนเขาเหี่ยวสิสอน
เขาก็เคยจะ
เพิ่นถอยเอาถอยหน้าตักกะแม่นั่นนี่
ถอยโทษโทรศัพท์นะคือเต็ม
เพิ่นหายเพิ่นหาย
ก็หาให้รู้ก่อน
เพิ่นหายให้ลูกชายเพิ่นบ่ได้ใจเพิ่นตบเอิกตบอ้าวเต้นขึ้นเต้นลง ต่อยคนน้อยนางอยู่สะดัน
อันคนคือคืนรถมากินกินพาตีนพอดีแต่หนามันขับหนามัน
อืม
ก็หูแล้วว่ามันติดกับเบียด
เฮ็ดได้จ้ะวะ
อืม
โอ้ยข่อยว่า
เจ้านั้น
ขึ้นหัวก็เลย
สิแทงที่เขาอยู่กลาง เขาอยู่กลาง
อืม
เป็น
อืม
หายหันตังเฮ็ดว่าจะได้อาจจะบ่ติบ่ถูกวางอย่าง
อืม มัน มันถามข่อยได้มันโทรมาไอ้ว่าแม่ก็บ่มักมันบ่ได้
อืม
กูบ่มัก พ่อมันกับกูลูกหนึ่งเขาจมให้มันให้เลยตั้งแต่มันมากูบ่เคยเห็นมันลุกนึ่งข้าวข้อยว่า เขาว่ากูบ่มักเออบ่มักก็บ่บ่มักก็บ่เอาแม่
เขาเนี่ยไปเจอลูกหนึ่งมันคือบ่หนึ่งด้วย
อืม
คันมันมีข้อยก็เอา
ผู้ใด
ลูกชายเพิ่นได้ทะหน่อยเด้
ถ้ากูออกแต่
ฮึ
อามา
คุก
ฮึฮึน้าอันผู้หญิง
ได้เด้นี่เดี๋ยวนี้อยู่กับตู เอ้าไผสิจัก
คนทางโพนทองพู้น
ขี้คร้านบ่
คนแม่ฮ้าง
อ้าวเพิ่นเองล่ะวะ
ลูกมันส่ำนี้ล่ะลูกมัน
แค่คน
ผู้เดียวแม่ยิงลูกเออเนี่ยคนขาวหน้ามน
ผู้หญิงนี่ลูก
คนพ่อเบิ่งนี่บ่
เออก็พอเบิ่งพอแยงคือขี้คร้านเพิ่นนั่งอยู่ไผ
โอ้ เล่นไพ่
เออแบบยาก
เขาบ่ถือกันกับย่า
เขากันนำเลย
บ่ก็ เออ
สนิทสนมกันเขาพ้องหมายกัน
เขาสงสัยยืมเงินยาดินไผบ่แท้เครียดฮะบ่บ่อยากเล่น
เรียนนำกันคืนหนึ่ง
ฮะ
นี่นี่นุ่งกันคืน
กูได้แสน
หา
แสน
นะปั๊บ
หาหา
ห้า
เลย บ่เขาดูปั๊บเลยปั๊บเลย
แสนห้าสิบสองพัน
แน่เห็นบ่
บ่ทันจักกันได
อืม
เพิ่นก็บ่ทันเข้ากันกับลูกเขา
อืม น่ะ
โอ้ ตอนนั้นบ่
เออ
บ่ทัน
แม่ใหญ่เพิ่นว่าขอให้กินเงินแฮงเพิ่นว่า
ตัวยัง เออ
อืม
ขอให้กินเงินแฮงกูก็ใบห้าสิบห้าสิบ
ปั๊บโลด
เศษสองพัน
อืม
เพิ่นก่อนให้ยังบ่อีค่าว่าขอเงินสองพัน
เดี๋ยวนี้อยากให้แต่แม่ลิ้นนะบ่อยากให้ลูกไผลิ้นร่วมยันซวย
อืม
พอเราสิบ่มัก
หลังเบิด
บ่จักว่าเพิ่นสิเข้ากัน
เท่าอันนี้ถ่ายคลิปอำก่อนจิเด้
เรียบร้อย
อือถ่ายแล้ว
เอาโอ๊ย
ตายเลย
บ้าลืมออกได้
เอา
ลุกออกนะ
จังหน่อย
ตั้งแต่จะถอยหน้าถอยหลังเบียด
พวกนั้นสิเห็นหั่น
ว่าอายเขานะ
พวกอยู่บ้านนั่นเขาสิหายข้อย
อืม
หายได้ลูกข้อยได้
อืม
เขาสิว่าไปมีความสุขเขาสิว่าให้เพิ่น
อ้าว
โอ้ยความสุขดอกมันเข้าได้หั้นเบิดเสียง
รีบรีบเพิ่นก็ให้พ่อเพิ่นเบิ่ง
หันแหละเขาสิว่าเพิ่นว่าคนเจ็บว่าซั่นสิมามีความ
บ่ฮ้ายดอก
อืมหายได้
สุขเขาสิว่า
บ่ฮ้ายดอก
โอ้ซ้อนขับซ้อนไหนคืออีเดียวควรตาแตกตาแตน
แม่นไผนะ
เพื่อก็รู้ว่าอะไรนะ
ย่าง ไผสิคือ
โอ้ แอวเพิ่นบ่แอว
เอาแอวว่า
เออ
เออ
แต่โทรปั๊บนี่ลูกยืนโลดไปโลด
เจ้าเจ้าบ่ทันเห็นซ้อน่ะ
จำโลกกูผู้เอาเนาะ
เออ
ซ้อน่ะมันไปสากโทรศัพท์อยู่ห้องก่อ
ข้อยเห็นผาดผาดผายมันย่างก็คือเพิ่นเลยเดะสะสะผมแดง
อาจจะเห็นบ่ เอออันนั้นแล้วซ้อนั่นก็ย่างกายเขาก็แตร่งมาโลด
มือนี่เห็นมั้
อือแล้วก็
อากาศนี้มีแต่อักบัด
เอ้า ถ่ายแต่ผู้เจ้าจักอยู่จักอยู่ไสก็บ่เห็น
บาป อืม
บ่เห็นว่า เออ มาเบิ่งผู้นั้นผู้นี้
เออนะเขาบันทึกไว้
เออ
ถ่ายวิดีโอหมดผู้คนจากลงเพชร
บ่ได้ลงดอก
ถ้าเอาไปวงหลาย
เอาลง
สตอรี่ซื่อๆ
อืมเขาจะเอาลงเพจลงเพจซะ
ลง story หั้นได้ส่งให้เอื้อยน้องเห็น
ไลฟ์สด
จากนั้นอืม ก็ย่าแต่แนมสิลงเพชรลงเสตลอกตะลิ
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดสติอะ
อืม
ก็ลืมนะโทรศัพท์มีอยู่บ่ได้ถ่ายเลยจังเว้านะ
อืม
ตอนเราโทรเรา
ตายไหวเนาะตั้งไหว
เออ จะให้เพิ่นเบิ่งภาพเพิ่นนะเออสิให้เบิ่งภาพนะ
วิดีโอ
จะจะเด้อมื้ออื่นเด้อ
เพิ่นจะหมู่มักเว้านะ
ก็คือแท้คือว่า
มื้ออื่นจะลอง
เอออย่างนั้นก็สิฝากมาสู่เจ้า
เวลาเพิ่นโทรเจ้าเฮ็ดโลดถ่ายเอาโลด
ก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง
เขาก็บ่อยากหาบ่เป็นนะ
ก็สิลง
โอ้เขาคนอยากหาเอาไงแล้วก็
ก็สิ สิเปิดช่อง YouTube YouTube แล้วสิลง TikTok
อืมเพราะว่านิสัยน่ะ
อืม
นิสัยอะ
อืม
แบบมันได้เอาเวียงอยู่บ้านลงโทรศัพท์ในมือเป็นสีอีกโอ้อยู่บ่เศร้า
เออ
มาทางนี้มาทางนี้อยู่ที่
เออจะได้เขาสิเห็น
พี่ทั้งพี่ทั้งพี่ครับเจ้าคนเรียนน่ะ
อยู่บ่หันบ่หันเพิ่นว่า
ผู้ลางคนก็เคลียร์ขี้ดินนะ
นิสัยแหละ
เออ
กวาดดินเคลียร์ดินสิมันอยู่อันนี้ก็ตาเอาอยู่สิมือบ่แม่นดินก็ตาจะเบิ่งแม่ลงปับมือเท่านี้เอาอยู่
แม่นหั่นติ เออ
หัวหน้าก็ให้พระตา
เออ
บัดเช้าปาบ่เช้าได้
ได้ลง
เออ
ลงโทรศัพท์
ผู้ลางคนก็ โอ้ยบ่ตาย
หัวหน้าก็นี่มีแต่แบบเฮ็ดยึกๆๆๆเลยติ
ก็คือกันได้ลงโทรศัพท์แล้วก็ยังย่าง <laughs> บ่มักได้นั่งเป็นบ่
อืม
เออมันบ่คันบ่มีสัญญาณเราย่างคันบ่แจ้ง
ปล่อยให้มันโลกเขาบ่อยากบ่อยากให้มันฟังน้ำ
อ่าบ่มีคนก็ต้องย่างหันย่างนี่
บ่อยากมวยนี้หัว
บ่บ่
มา
กายยัง
อยู่
ย่างนำเพื่อนคือกัน
งามห่วง
ย่างละอันนี้งอไปงอมางอไปงอมา
ห่วงบ่
ย่างคือกันแต่ว่าหั้นมันก็บ่คือเพิ่
กับ
บ่แม่นสิย่างมีหวานมีสุขคือเพิ่นหั้น
นเพิ่นรถ เออเพิ่นมีวาดมีทรงมีหล่อเว้ย
เอวอ่อน
เฮ็ดกับเขา